สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันสามสิบเอ็ดธันวาหกแปดจ้า มือสิ้นปีพอดีพี่น้องค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนาหยิบยกตัวเลขเซียนบางแคมาฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่งส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานำว่าเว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 ฝากพี่ตอนน้อง ในงวดวันที่สองมกราคมหกเก้าจ้ะ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่เนาะเดี๋ยวสาวบานาจะให้เบิ่งสถิติงวดวังหันก่อนว่าเป็นไปจังไดมาจังไดพี่น้องจ้างวดวังหันเข้าของเพิ่นเด้อค่ะห้าเก้าเก้าห้า ห้าสองตรงๆให้บนออกล่างพี่น้องจ้านี่ อันนี้งวดเก้าจ้ะ เลขออกแปดเก้าห้าเนาะเก้าห้าห้าเก้าเข้าของเพิ่นจังๆเลยจ้ะ แต่เขาชุดรอง ชุดเน้นให้ห้าสองพี่น้องห้าสองบนออกห้าสองล่าง สู้ต่อจ้ะ เอฟ ซี ก็ยังขอมาหลายอยู่คือเก่าค่ะสำหรับตัวเลขเซียนบางแค เพิ่นค่อนข้างเงียบกะสิยากหลายอย่างหลายแนวล่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าล่ะค่ะช่วงปีใหม่เนาะบางคนก็เดินทางกลับบ้านจ้ะ แต่ก็ได้ตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องแล้ว เอฟ ซี ขอมาหลายสาวนาก็เลยหยิบยกตัวนี้คลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขเซียนบางแคส่งท้ายปีพอดีงวดนี้เลขออกวันที่สองจ้ะ พิจารณาจอบสอบงวดนี้เพิ่นให้มาแข็งๆเน้นๆเลยจ้ะ แข็งๆเน้นๆบนวิ่งเม็ดเดียวล่างวิ่งเม็ดเดียวเลยเพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆจ้ะ ตามนี้ โอ้ตัวหนังสือบ่ปันใดเด้อพี่น้องค่ะบ่ค่อยชัดปันใด เที่ยวไทยเพิ่นว่า สะท้อนแสงจ้ะเที่ยวไทยในวันที่สอง มกราหกเก้า จ้ะ เพิ่นให้แล่นตัวเดียวโคโลเลยพี่น้อง ชุดเด่นเนาะเด่นชุดบนนี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งชัดเจนจ้ะมันสะท้อนแสงแน่นิดหน่อยที่เพิ่นส่งมาให้ ชุดเด่นบนคือติดติดบนจ้ะชุดติดบนเนาะ ให้มีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้า ค่ะตัวเดียวนี่ให้แลนเลยสองโตเดียวโคโล เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสองจ้า คู่เด่นหกสองเจ็ดสองเก้าสองและสามสอง โอ้พี่น้องเข็นอีหลีเด้อค่ะ งวดนี้บ่ได้ให้หลายหางเลยจ้ะ เอาเข็นเข็นเลย อันนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้องค่ะ สามตัวเม็ดเดียวเจ็ดหกสอง โอ้หกสองสองหกงามเด้จ้ะ ไปชุดล่างจ้ะ ชุดล่างก็ให้ตัวเดียวโคลูโอ้ให้เลขดับล่างมาพร้อมพี่น้องจ้า ชุดเด่นล่าง เด่นล่างมีแปดมีหนึ่งมีสี่มีสามมีสองมีหก คู่เด่นหกหนึ่งหกแปดหกสองจ้ะ วิ่งตัวเดียวโคโลคือหก เลขไม่มาล่างคือศูนย์ ศูนย์ไม่มาล่างดับทุกหลักคือดับศูนย์เด้อจ้ะ โอ้งวดนี้เพิ่นให้เลขดับมาพร้อมจ้ะ ดับล่าง ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะเพราะว่าตัวหนังเลขหนังสือที่เพิ่นส่งมานี่ค่อนข้างจะสะท้อนแสงเบิ่งบ่ค่อยชัดเจนปานใด เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็ เขียนกำกับพร้อมว่าตัวใดไปจังไหนมาจังไหนบนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วก็นำสถิติงวดเก่า เอามาเปรียบเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อม ค่ะเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันจ้ะ ค่ะสาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วค่ะเซียนบางแค ในงวดวันที่สองมกราคมหกเก้าค่ะ ชุดเด่นบนนี่เพื่อนให้มาเด้อค่ะชุดเด่นบนมีสามมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้าจ้ะ วิ่งตัวเดียวโคโลคือสอง ให้วิ่งสองบนเม็ดเดียวโตเดียวโคโลสามตัวเม็ดเดียวคือเจ็ดหกสอง เจ็ดหกสองนี่เพิ่นจับให้หกสองเจ็ดสองเก้าสองตัวเด่นตัวเน้น ตัวกันคือสามสอง ให้เน้นให้เด่นนี่คือหกสองเจ็ดสองเก้าสองที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้จ้ะอันนี้คือชุดบนเด้อจ้ะ สามตัวเม็ดเดียวคือเจ็ดหกสอง ชุดล่างจ้ะ ชุดล่างเด่นล่างมีแปดมีหนึ่งมีสี่มีสามมีสองมีหกเด้อค่ะวิ่งล่างฟันไปหกตัวเดียวโคโล หกหนึ่งหกแปดหกสอง ดับ ดับทุกหลักดับเฉพาะล่างดับศูนย์เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้เลขดับเพิ่นให้มาพร้อมงวดนี่ ดับศูนย์ล่างจ้ะ สังเกตแล้วพี่น้องบนล่างนี่หกสอง ชนกัน จ้ะ เบิ่งแล้วนี่บนก็ยัง ติดหกสองล่างติดหกสอง บนวิ่งสองล่างวิ่งหก จ้ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดวังหัน งวดวังหันเพิ่นให้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาพร้อมก็เลยสูงหลายๆแน่จักหน่อยจ้ะ อันนี้งวดวังหันเด้ค่ะ ห้าสองตรงๆบนนี่ให้มันมาออกล่างห้าเก้าเก้าห้าก็ออกบนเพิ่นให้บนก็ออกบนเนาะแต่มันเป็นชุดรอง กะถือว่าเลขเพิ่นเข้าจ้ะ พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งพี่น้องค่ะ ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอยังคงเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ผู้ใดอยากติดตามเพิ่นก็พิมพ์เข้าไปในในเซียนหนองคายเนาะค่ะเพิ่นจะมีช่องทางอ่าคือ Facebook เด้อ เซียนหนองคายจ้ะ พิมพ์เข้าไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่จ้ะอันนี้งวดเก่าค่ะอันนี้งวดใหม่ งวดนี้น้อยหางจ้ะ เอาบาดนี้ใส่แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี จ๋า แคปเอาพี่น้อง แคปหน้าจอจ้ะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่เลขที่ไม่มาล่างคือศูนย์เม็ดเดียวโคลุเพิ่นให้เลขดับมาพร้อมงวดนี้ ขอบคุญขอบคุณเซียนบางแคหลายๆค่ะ เอฟ ซี ก็ขอมาหลายค่ะเพิ่นก็เลยส่งมามื้อนี้สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมา เฉพาะผู้มักแนวทางการลงทุนเด้อพี่น้องค่ะกับแนวทางเลขดับค่ะก็คงย้ำเตือนเสมอว่าอ่าแนวทางมีเขามีหลุดสูตรหวยคำนวณจ้ะคืออ่าเป็นงวดแรกของปีหกเก้าเนาะค่ะแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นยังจับทิศทางบ่ได้ค่ะเพราะเลขยังบ่ออก ปีนี้ให้เบิ่งก่อนว่าเลขสิออกไปทิศทางทางใดจ้ะเพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละเซียนกะนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดสูตรของเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะ มันเป็นสูตรหวยคำนวณบ่แม่นเลขฝันจ้ะก็ขอให้สูตรหวยคำนวณของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ไปตรงกับอ่าลูกกลมๆเพิ่นที่หมุนอยู่กองสลากพุ่นจ้ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดการมองเห็นจ้าเอาคลิปนี้บ่บ่ไปหลายใหญ่ไปพี่น้องเฮงๆรวยๆปังๆค่ะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องขอบคุณขอบคุณสู่หูสู่คนค่ะมื้อนี้เป็นมื้อสิ้นปีก็ขอให้สิ่งที่ใดที่บ่ดีก็ให้ไปเบิดไปกับปีเก่าให้ตั้งรับปีใหม่ให้มีโชคมีชัยไปนำกันรวยๆปังๆค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง